ต่อคลิปสอง สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเขนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจาอัตโขจตุนังสุทธาวาสักกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจะยันนูนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปะเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามาภรวาปุริโสสัมมินชิตังวาพาหังปัสสาเลยาปัสสาลิตังวาพาหัง สัมมินเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอคตามหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังขันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตาตระภิกขโว สมาทหังสุจิตัง อัตโนอุสุกามกังสุสารทีวเนตานิขเหตวาอินทรียานิราคันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปริคังอินทขีลังโอหาจมเนชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเต ขมิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะ ภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังขันจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติอนาคตมัฏฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิขีสามิภิกขเวเทวกายานานามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานานามานิเทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรทภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกัมมนุกัสสามิ ยัตถภุมมาตถาสิตาเตเยสิตาคีริคาพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหัง สาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปสันนมนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปมากลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานาทาสนังอเปเกสัตมาทาคุงสหสังอัฏฐสาตลิงสตังเอเกสหสานังอมนุสานามาทสุงอเปเกนันตมาทาคุงสิทาสัพพาพุตาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายาววาขิตวานะจักขุมาตโตอามันติสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยาคาภุมากาปิลวัฏวาอิทิมโต ชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสหสสะสหัสสาเหมวตายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสาวยาขา นานาตวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสาสหัสสายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตาปัญจสตายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชหิโกเวปุลลสานิเวสนังพิโยนังตันสตสหัสสัง ยาขานังปยิรูปาสติกุมพิโลราชหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันตอิสังราชาตตลาโทภาษาสติคันธาภานังอาธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตาสภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขูนังสมิติงวนังทาขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตาภาษาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตาสาภหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตาสภะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตาปสาสติยาขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสภะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปุริมาทิสัง ทัตลาโถทักขิเนนวิโรหโกปัจชิเมนวิรูปะโขกุเวโร อุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทรมนา อาทังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเตนถุเวเทนถุ วิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินุมันถุนิมันถุจะปนาโทโอปมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะขันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพลูสุริยวาชสาเอเตจันเยจะละจะราชาโนคันธภาสหราชุปิโมทัน มานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนาทาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตาชกากรรมราสตะลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตลาถาจะอาคูนาคายสาสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหรันติทิพายิจาปาคิวิสุทธจาคูเวหายสาเตวนมาชปตาจิตลาสุปันนาอิติเตชนะมังอภยันตทานาคราชานามาสีสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวายันตานาคาสุปันนาสารนมกังสุพุทธังชิตาวชิรหาเถนะ สมุทังอสุราชิตาภาตโลวาสวาเสเตอิทิมันโตยถาสิโนกาลกัญชามหาปิสมาอสุราทานเวคสาเวปจิติสจิติจะปหาราโทนมุจีสหสตันจะภริปุตตานังสาเพเวโรจนามกา สันไนหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขูนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณา เทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสาสิโนทเสเตสัสทากายาสาเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาโคปุลาขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลาขิตา นาขาตานิปุลาขิตวาอาคูมันทวลาหากาวสูนังวาสโวเสโทสักโคปาคะ ปุรินทโท สเสเต สสะทากายา สัพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐากูสาภูเทวาชลมาขิสีขาลิวะอาริทกาจโลชาจะอุมาปุภะนิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุเลยาลุจิลาอาคูอาคูวสวเนสิโนสเสเตสสะทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาขิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาทาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสาสิโนทเสเตสัสสากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกาโมงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคณาสาสหโอทาตะไคยหาปามโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามาตาหาลคชามิสกาจยสาสิโนธนยัง อาคาปชุโนโยทิสาอภิวาสติสเสเตสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาตุสายามากัตกาจยสาสิโนสัมพิตการามา เสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูหทาคู ปรณิมิตาทเสเตสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง กาเถเตเทวนิกายาสัพเพนานาตวันนิโน นามานวเยนะ อาคันฉุงเยจันเยสติสาสห ปวุฒชาติมาคีลังโอคตินมะนาสว่างทาเคโมขตลังนาคังจันทังวะอาสิตาติตังสุพรหมาปรมาโตจะปุตตาอิทิมโตสหสานังกุมาโลเตโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหสพรัมมโลกานังมหาพรหมาปิติทติอุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยสาสิโสทเสถาอิสลาอาคูปัจเจกวสวัติโนเตสัญจะมาชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสะกันหสะนันทิยังเอถคันหถาพันธถาลาเคนะภะพันธมาถุโวสมันตาปริวาเรธมาโวมุตินทะโกจินังอิติตาธมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตลมาหาจาสลังกตวานเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิสุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาวะขิตวานจักขุมาตโตอามันติสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตาปมะกะลุง สุตวาพุทธัสสะสาสนังวิตลาเคหิปะกามุเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิหิตาสังขามาพยาติตายสาติโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริธิมติเตโชชยสิทธิมหิทธิ มหาคุณาปริ มิตปุญญาธิการสะสัพพันตรายานิวารณสมัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนะพยัญชนานุภานะ อัตถุตตระสตมังคลานุภาเวนะชพันนะ รังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปะระมิตานุภาเวนะอุ ทัสสะอุป ปาระมิตานุภาเวนะทัสสะปะระมัตถปาระมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยะธัมมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธัมมานุภาเวนะอัฏฐังคิกมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปัตติยานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะพลญาณานุภาเวนะ สัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตตานุภาเวนะรัตนัตตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคะโสกะกุปัทถวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหังสมิชันตุ ทีคายุตาตุยหังโหตุสตวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสัพพะตะวะนะภูมิกังคามหะสมุทธา อารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสาพมังคลังราคันตุสาปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสาพมังคลังราคันตุสาปเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังราคันตุสาปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต นักขัตตยัคขภูตานังปปะคหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนะขัตตยัคขภูตานังปปะคหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนะขัตตยัคขภูตานังปปะคหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว สิบหก ภัทท ภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานะวาคะเมยยะ นะปะฏิกังเข อนาคะตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะ อนาคะตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโย ธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตัง วิทธามะนุพโลหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนไม่กับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาระวิหาริมาตาปิง โออโหรัตตมะ ตันทิตังตังเว ภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิมนาเปหิ นะนาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะโกมหิ กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาโท ภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ